กิจกรรมสำรวจตลาด
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พลอยมาช่วยคุณแม่จ่ายตลาด เพื่อนๆมาจ่ายตลาดด้วยกันนะคะ ถึงร้านแรกแล้วค่ะ ร้านขายเนื้อนั่นเอง วันนี้คุณแม่จะทำไก่ทอดให้พลอยทาน
วันนี้จะซื้ออะไรล่ะจ๊ะ
เอาน่องไก่หนึ่งกิโลกรัมค่ะ เพื่อนๆช่วยแม่ค้าเลือกเครื่องชั่งที่จะมาชั่งไก่ให้พลอยทีนะคะ
เครื่องชั่งสปริงจ้ะ เพราะเครื่องชั่งสปริงเหมาะกับการชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักไม่เบาเกินไป และน้ำหนักที่ไม่หนักจนเกินไปจ้ะ
ได้น่องไก่แล้ว เราไปซื้อมะเขือเทศกันต่อเลยนะคะ
อ้าว หนูพลอย วันนี้จะซื้อผักอะไรดีจ๊ะ
เอามะเขือเทศห้าลูกค่ะ เพื่อนๆช่วยพ่อค้าเลือกเครื่องชั่งทีนะคะ ว่าจะใช้เครื่องชั่งไหน ชั่งมะเขือเทศให้พลอยค่ะ
เครื่องชั่งสปริงจ้ะ เพราะเครื่องชั่งสปริงเหมาะกับการชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักไม่เบาเกินไป และน้ำหนักที่ไม่หนักจนเกินไปจ้ะ
มาต่อกันที่ร้านขายผลไม้กันนะคะ
อ้าว พลอย วันนี้จะซื้อผลไม้อะไรล่ะจ๊ะ
ส้มสิบลูกค่ะ
เอ ใช้เครื่องชั่งอันไหนดีนา เด็กๆ ช่วยน้าคิดทีสิจ๊ะ
เครื่องชั่งสปริงจ้ะ เพราะเครื่องชั่งสปริงเหมาะกับการชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักไม่เบาเกินไป และน้ำหนักที่ไม่หนักจนเกินไปจ้ะ
ต่อไปพลอยต้องไปซื้อยาแก้ปวดศีรษะให้คุณแม่ค่ะ เราไปร้านขายยากันนะคะ
สวัสดีจ้า หนูพลอย ไม่สบาย เป็นอะไรเหรอจ๊ะ เดี๋ยวอาจะจัดยาให้
พลอยสบายดีค่ะ แต่คุณแม่สิคะเป็นร้อนใน พลอยจะซื้อบอระเพ็ดให้คุณแม่สิบบาทค่ะ
น่ารักจังเลยหนูพลอย ดูแลคุณแม่ดีมากๆเลย รอแป๊บนะจ๊ะ เดี๋ยวอาชั่งบอระเพ็ดแป๊บหนึ่ง
เพื่อนๆลองทายสิคะ ว่าคุณอาร้านขายยาจะใช้เครื่องชั่งไหนชั่งยาให้พลอย
เครื่องชั่งไฟฟ้าจ้ะ เพราะเครื่องชั่งไฟฟ้าแสดงผลการชั่งเป็นตัวเลข ซึ่งสะดวกต่อการอ่านค่าน้ำหนัก เหมาะสำหรับการชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักเบาเหลือร้านอาแปะอีกร้านเดียว พลอยก็จะได้ของครบแล้วค่ะเพื่อนๆ เราไปร้านอาแปะกันเลยนะคะ อาแปะคะวันนี้พลอยจะซื้อซองการบูนหนึ่งถุงกับข้าวสารหนึ่งกระสอบค่ะ อาแปะช่วยให้คนเอาข้าวสารไปส่งที่บ้านพลอยด้วยนะคะ
ได้เลยจ้ะหนูพลอย รอแป๊บนะจ๊ะ เดี๋ยวอาแปะขอเอาการบูนกับข้าวสารไปชั่งก่อนนะ การบูนเหมาะสมกับเครื่องชั่งไฟฟ้าจ้ะ เพราะเครื่องชั่งไฟฟ้าเหมาะสำหรับการชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักเบาจ้ะ
แล้วกระสอบข้าวสารล่ะ ใช้เครื่องชั่งอะไรดีนะ
ข้าวสารหนึ่งกระสอบเหมาะสมกับเครื่องชั่งแบบตุ้มเลื่อน เพราะเครื่องชั่งแบบตุ้มเลื่อนเหมาะกับการชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักมากยังไงล่ะจ๊ะ
ซื้อของเสร็จแล้วเรากลับบ้านกันนะคะ
อ้าวหนูพลอยไปจ่ายตลาดมาเหรอจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณครู พลอยไปจ่ายตลาดแทนคุณแม่มาค่ะ คุณครูมาจ่ายตลาดเหรอคะ
ครูกำลังสำรวจของแต่ละประเภทแล้วเปรียบเทียบกันอยู่นะจ๊ะ
เหมือนที่คุณครูสอนในห้องใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นพลอยช่วยนะคะ
ขอบใจมากจ้ะพลอย ถ้าอย่างนั้นเราเริ่มกันเลย น้ำตาลปี๊บสามร้อยห้าสิบกรัมกับข้าวสารหนึ่งกิโลกรัมของสิ่งไหนหนักกว่ากัน ถูกต้องแล้วค่ะข้าวสารหนึ่งกิโลกรัมหนักกว่าน้ำตาลปี๊บสามร้อยห้าสิบกรัม วิธีการหาคำตอบก็คือนำน้ำหนักของสิ่งของที่ต้องการเปรียบเทียบมาเปลี่ยนน้ำหนักให้อยู่ในหน่วยเดียวกันคือหน่วยกรัมดังนั้นข้าวสารหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับข้าวสารหนัก หนึ่งพัน กรัม และเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับน้ำหนักของน้ำตาลปี๊บที่หนักสามร้อยห้าสิบกรัมจึงได้คำตอบคือข้าวสารมีน้ำหนักมากกว่าน้ำตาลปี๊บค่ะ มาข้อต่อไปกันเลยนะคะผงซักฟอกสามกิโลกรัมกับแป้งเด็กสามร้อยห้าสิบกรัมสิ่งไหนหนักกว่ากันเอ่ย ปลากระป๋องหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัมกับหนังสือสองขีดสิ่งไหนหนักกว่ากันคะ เก่งมากค่ะน้องๆคำตอบคือหนังสือสองขีดหนักกว่าปลากระป๋องหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัมค่ะ เพราะหนังสือสองขีดคือสองร้อยกรัมดังนั้นจึงหนักกว่าปลากระป๋องหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัมค่ะ ส้มสามขีดกับมังคุดหนึ่งกิโลกรัมสิ่งไหนหนักกว่ากันคะ ถูกต้องแล้วค่ะน้องๆมังคุดหนึ่งกิโลกรัมหรือมังคุดสิบขีดต้องหนักกว่าส้มสามขีดค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะน้ำปลาแปดขีดกับน้ำหวานหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งร้อยกรัมสิ่งไหนหนักกว่ากันคะน้องๆ
เพื่อนๆสนุกกับเกมและกิจกรรมกันไหมคะ หากเพื่อนๆอยากจะสนุกกับเกมในบทต่อๆไป เพื่อนๆอย่าลืมทบทวนและหมั่นฝึกฝนทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ